นะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาแต่มันมียุทธวิธีในการทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับส่วนเรื่องประเทศ นะ ในหลักโหราศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้นะครับโหราศาสตร์เปลี่ยนไม่ได้แต่ประเทศมีคนเจ็ดสิบล้านคนในเชิง ยุทธศาสตร์ยุทธการและยุทธวิธีสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ไหมได้ บางคนอุ้ยคุณเป็นใครทำไมสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้เป็นหลักทฤษฎีพื้นฐาน ผู้นำเป็นทฤษฎีภาวะผู้นำตะวันตกบอกเลย leadership เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมฮะ leadership ถ้ามี vision และสามารถดำเนินการเรื่องของ mission ได้หรือมีวิสัยทัศน์และภารกิจได้ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ผู้นำ จะต้องมีความสามารถมองเห็นอนาคตและสามารถนำพาองค์การ เข้าสู่อนาคตให้ประสบความสำเร็จได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้มาอยู่นอกสถานที่กัน เอาล่ะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงจะเป็นประเด็นที่ผมอ้างอิงไทยรัฐแล้วกันนะนะเขามาโพสต์ข่าวบอกว่าโหรใหญ่เตือนแรงนะครับตั้งแต่สองมิถุนายนถึงยี่สิบกรกฎาคมการเมืองจะร้อนแรง คล้ายกับเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นหมายถึงจะมีคนตายเป็นเบื่อ นะครับโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า ในเชิงปรากฏการณ์นะครับมีการฟันธงและจับตานะครับสองถึงสองมิถุนาถึงยี่สิบกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเมืองจะร้อนแรง เป็นช่วงอันตรายนะครับ ระวังเหตุการณ์อาจจะคล้ายเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เชื่อสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะรุนแรงนะครับนางงามสงกรานต์เป็นนางยักษ์ดื่มโลหิตเป็นอาหาร วันอังคาร เป็นวันสงกรานต์มิดีนะครับเตือนประชาชนคนไทยเตรียมเจอกับปัญหาเศรษฐกิจครั้งใหญ่กับปรากฏการณ์ราหูค้นทรัพย์ นะครับ สงกรานต์วิถีใหม่ฮะ ซึ่งสืบสานวัฒนธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับระบาดระลอกที่สามเป็นต้นเหตุให้ มาจากสถานบริการบันเทิงทองหล่อกริสซันคลับนะครับที่ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองออกมาแฉว่าเป็นจุด หมายของเหล่านักการเมืองซีกรัฐบาลรวมไปถึงผู้มีอันจะกินก็คือกลุ่มคนรวยซึ่งทำให้เกิดยอดคลัสเตอร์ ติดเชื้อพุ่งอย่างไม่หยุด นะครับโควิด สิบเก้า คราวนี้แรงขนาดไหนนะครับแรงถึงขั้นม็อบจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปชที่ชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์อยู่หลายวันมีข้ออ้างทันควันว่าขอยุติการชุมนุมเป็นการชั่วคราวเพื่อไม่ให้ตกเป็นจำเลยของสังคมทำให้โควิด สิบเก้า ระบาด แม้แต่ฟากเด็กม็อบนะฮะ ม็อบเด็กก็เช่นกันกลับไปยึดหัวหาดในโซเชียลมีเดียมั่นใจได้กระแสแทนงานนี้ทำให้บิ๊กตู่เลยได้พักหายใจไปอีกเฮือกใหญ่ๆนะครับหลายคนใคร่รู้สถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงม็อบที่กดดันรัฐบาลอยู่โดยเฉพาะหลังผ่านพ้นวันปีใหม่นะฮะสงกรานต์ไปเนี่ย จะจบลงอย่างไร อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาก็เห็นมีการวิเคราะห์กันตามหลักการต่างๆนานา นะครับ เขาก็บอกว่าคราวนี้มาดูฝากฝั่งของโหราศาสตร์กันบ้างไทยรัฐเขาก็ได้มีโอกาสได้พูดกับ อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นะครับนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ออกมา บอกว่าหนทางข้างหน้าของรัฐบาลและประชาชนคนไทยหลังพ้นเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปจะเจอกับอะไรบ้างมีวิธีการแก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือไม่งานนี้เขาบอกลองมาดูกันเขาบอกสงกรานต์สงกรานต์ปีนี้ เป็นนางยักษ์ดื่มเลือดเป็นอาหารนะครับฉะนั้นปีนี้น่าจะแรง <coughs> นางงามสงกรานต์ตรงกับวันอังคารนางสงกรานต์ตรงกับวันอังคารนามว่านะฮะราก ราสกะนะฮะสเวทีเทวีนะครับตรงราหุรัตทัดดอกบัวหลวงอาภรณ์แก้วโมราภักษาหารโลหิต เป็นนางยักษ์เสวยเลือดเท่านั้นฉะนั้น น่าจะเป็นสงกรานต์ที่แรง นะครับพระหัตถ์ขวา ทรงตรีศูลนะครับพระหัตถ์ซ้ายทรงธนู นะครับเสด็จไสยศาสตร์หลับเนตร <coughs> มาเหนือ หลังวราหะหรือหมู นะครับ หากดูตามสงกรานต์ นะครับเมื่อพิจารณา อริยบท กับ พิจารณานางสงกรานต์มันดีกับผู้ปกครองหมายถึงผู้ปกครองนอนหลับ นะครับ พระมหากษัตริย์จะเจริญราชสิริสวัสดิ์แลแต่สำหรับประชาชนคนเดินดิน พระอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์มิดี คนจะเกิดทุกโศก หมายถึงจะตายเพราะไข้โรคระบาด แผ่นดินแห้งหัวปีจะมีฝนแต่น้อย จะเกิดศึกรบกันไม่รู้ศึกภายในศึกภายนอกเกิดกริยุค คนจะตาย คนได้กลายกันนักแล คนได้ยากกันนักแลนะครับจะเกิดอันตรายใจกลางเมืองเกิดไฟไหม้ เกิด โจรผู้ร้าย เกิดไข้เจ็บหนักที่สุดนะครับคำพยากรณ์ในวันสงกรานต์ วันอังคาร คืนเป็นคืนวันอังคารวันพุธเป็นวันเนา ข้าวจะแพงคนทั้งหลายจะทุกข์ร้อน แม่ไม้เปลี่ยนถิ่นที่อยู่วันเถลิงศกพฤหัสบดี พวกสมณพราหมณ์นะครับคณาจารย์หมายถึงพวกผู้ใหญ่นักบวชพระสงฆ์ จะปฏิบัติชอบธรรม อันประเสริฐฉะนั้นเรื่องวงการศาสนาก็น่าจะดีพวกเงินทอนวัดจะเบาบางลง ปลายปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือการเปลี่ยนแปลงผู้นำหรือไม่ การเมืองยังยืนยันในคำพยากรณ์ แต่คำพยากรณ์ใช้ ดาวเสาร์ นะครับ พระเสาร์อยู่ราศีมังกรถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะงั้นปรากฏการณ์ <coughs> อาจจะเกิดปี หกสี่ ต่อไปถึงปี หกห้า เพราะใช้วงรอบดาวเสาร์สามสิบปีตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ตรงราศีมังกรกินเวลาสองปีครึ่ง นะครับเมื่อพระเสาร์อยู่ตางราศีมังกร มาอยู่ตรงนี้เกิดความสัมพันธ์กับดวงเมืองนะครับเพราะราศีมังกรเป็นภพกัมมะของดวงเมืองก็คือคณะรัฐบาล <coughs> ผู้บริหาร ราชการแผ่นดินนะครับหรือคนใช้อำนาจของประเทศและในดวงเมืองนี้มีพระจันทร์อยู่ในราศกราศีกรกฎพระจันทร์อยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งอยู่ตรงฝั่งข้ามกับราศีพระจันทร์ หมายถึงประชาชนจิตใจอารมณ์ความรู้สึกจิตวิทยาสังคมเมื่อพระเสาร์อยู่ราศีมังกร ก็เล็งราศีกรกฎ ก็เล็งดวงจันทร์ตรงนั้นพอดี พอศึกษาวงรอบ นะครับ พอใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นตัวตั้งเอาสามสิบลบก็ตรงกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งปีนั้นเกิดพฤษภาธมิฬ เราก็เกิดวิกฤตใจกลางพระนครเกิดการจลาจล เห็นภาพรอเก้าให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์นำพลเอกเปรมนำพลตรีจำลองศรีเมือง พลเอกสุจินดากราประยูรเข้าเฝ้าแล้วก็คลี่คลายวิกฤตนั้นได้ นะครับแล้วหากย้อนกลับไปอีก ก็ยังเจอเหตุการณ์ทำนองเดียวกันเอาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ลบ สามสิบ ก็ไปเจอปี สองพันห้าร้อยห้า ในปีนั้นเกิดกองทัพปลดแอกช่วงชิงอำนาจสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรี คนเข้าป่าจับอาวุธต่อสู้อำนาจรัฐ หากเอาสามสิบไปลบอีกนะก็เจอปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับหรือระบอบประชาธิปไตย มีวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบาได้หรือไม่ อันนี้โหรเขาก็ศึกษาเหมือนกันอันนี้ขอยกโหร พระโตเลมีซึ่งเป็นหลักโหรสากลเขาก็บอกว่าการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเขาเป็นดวงของบุคคลธรรมดา การรู้ล่วงหน้า ก็พอเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ เพราะเป็นแค่ปัจเจกบุคคลหรือคนคนเดียว ก็พอจะเปลี่ยนแปลงได้บ้างแต่สำหรับดวงเมืองมันเป็นดวงใหญ่ ประกอบองคาอพยพ นะครับที่ยิ่งใหญ่สลับซับซ้อนอย่างเมืองไทยก็ปาเข้าไปเกือบเจ็ดสิบล้านคน การแก้ไขจึงเป็นไปได้ยาก นะครับวิธีแก้คือทุกคนต้องช่วยกันแก้ แต่การที่คนพร้อมเพรียงพร้อมใจกันแก้เป็นเรื่องยากฉะนั้นจะทำอย่างไรในส่วนใหญ่ในการแก้ไขหากทำได้ปัญหาต่างๆก็จะพอแก้ได้ คำถามคือช่วงเวลาไหนที่ต้องจับตาถือว่าเป็นช่วงอันตราย นะครับ คือต้องดูองศาดาวในเดือนกันยายน บอกเลยว่าดาวเสาร์เล็งดวงจันทร์ดาวเสาร์เป็นตัวแทน รัฐบาลผู้บริหารราชการแผ่นดินประจัน คือประชาชนที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับรัฐบาลตอนนี้ ทั้งสองก็เล็งกันอยู่แต่องศามันไม่สนิท ก็ต้องให้พระจันทร์ในดวงเมืองที่สิบหกองศากับสิบแปดลิบดา ส่วนพระเสาร์ตอนที่สิบสามองศาห้าลิบดา เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันก็จะทับกันสนิทพอดีต้องระหว่างเดือนมิถุนายนเพราะมีดาวอังคารอยู่ราศีพิสุทธิ์พิศกนะครับ เข้าเมถุนแล้วกรกฎอังคารก็ทับดวงเมืองนะครับจันทร์ในดวงเมืองก็เล็งดาวเสาร์ที่อยู่ราศีมังกรนะครับต้องระวังระหว่างวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่วงอังคารทับจันทร์เล็งดาวเสาร์ทำมุมกับ นะครับดาวมฤตยูต้องดูว่าความรุนแรงเปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นคล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เชื่อมโยงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องอธิบายอย่างนั้น เตรียมตัวเผชิญกับวิกฤตทางการเงินของประเทศจากราหูอมทรัพย์ แล้วที่สำคัญราหูอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นธาตุดิน นะครับและเป็นพฤษภที่ทั้งสองดวงเมืองคือเศรษฐกิจการเงินการคลังราหูอยู่ตรงนี้ถึงปลายปีมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราหูอมทรัพย์คือมีทรัพย์สินอะไรที่ค้นก็ค้นมาใช้ให้หมด นะครับและต้องค้นหาเงินกู้ทั้งจากนอกในอย่างมหาศาลเพื่อมาแก้ปัญหาบ้านเมืองฉะนั้นปัญหาที่เป็นเรื่องสำคัญคือเรื่องเศรษฐกิจ นี่เป็นคำทำนายส่วนหนึ่งของ อาจารย์พินโย เกี่ยวกับการเมืองของประเทศไทยภายหลังผ่านพื้น นะครับเทศกาลปีใหม่วันสงกรานต์ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ไปส่วนจะแม่นยำได้อย่างไรก็ต้องใช้การเวลาเป็นเรื่องพิสูจน์ ซึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาได้ทำการรายงานในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับสถานการณ์ที่เขารายงานมาเหตุการณ์ที่จะเกิดความรุนแรง นะครับระหว่างวันที่ สอง มิถุนายนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมการเมืองจะร้อนเหมือน สองสี่เจ็ดห้า เหมือนพฤษภาธมิฬ เหมือนการรัฐประหารจอมพลจริตธนรัตน์ตอนนั้นเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นมีความเป็นไปได้ไหมในเชิงสถิติสำหรับเรื่องของโหราศาสตร์มีความเป็นไปได้นะผมเรียนหุ้นส่วนมีความเป็นไปได้ นะครับในทางหนึ่งน่าเชื่อไหมก็น่าเชื่อ นะครับอีกส่วนหนึ่งถ้าในมุมกลับกันคนก็บอกโอ้ยไปดูหมอดูไอ้พวกนี้บ้านะไม่มีความรู้เอาแต่ความเชื่อไม่มีความจริง นะผมเรียนหุ้นส่วนนะ โหราศาสตร์คือเรื่องสถิติ นะครับเรื่องของเศรษฐกิจแล้วมันจะเป็นยังไงบอกโอ้ยหมอดูดูไปแล้วเศรษฐกิจมันก็ตกต่ำมันตกต่ำทั่วโลก นะครับประเทศไทยก็ต้องตกต่ำด้วยจะต้องมีการกู้ยืมมากใช่ต้องมีการกู้ยืมมากนะครับในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้ก็กู้ยืมไปแล้วนะอย่างน้อยหนึ่งล้านล้านบาททำพันธบัตรขึ้นมาเพิ่มเติมตอนนี้ประชาชนก็แห่ไปซื้อไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทหมดไปแล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องเสียไป นั่นหมายความว่าถ้าเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มาเพิ่ม สถานการณ์การกู้ยืมย่อมจะมากขึ้นเป็นเรื่องปกติ ในเชิงงานสังเคราะห์หุ้นส่วนจำได้ไหมครับผมเคยเรียนมาโดยตลอดว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ สถานการณ์ของประเทศเนี่ยจะหนักขึ้นโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีจะหนัก นะครับเพราะอะไรหลักที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์เพราะนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป นะครับ เข้าสู่ยุทธการที่ชื่อว่าล่อเล่งและล้มและเดือดร้อนถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคจะรวมกันเป็นหนึ่งและขับไล่พลเอกประยุทธ์ทันทีวีรบุรุษจะกลายเป็นทรราชทุกอย่างมันเห็นมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่างน่าเหลือเชื่อ มีความเป็นไปได้ไหมอย่างที่โหนบินยูเอ่อโหน พินโย นะครับได้ทำการ ทำนายทายทักไว้มีความเป็นไปได้ นะครับ มีความเป็นไปได้มากไหมมาก นะครับเขาอ้างอิงสถิติที่ผ่านมาเกิดโอกาสแบบนี้สูงนะครับ นะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์กลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมเปลี่ยนแปลงได้ โหนพินโยบอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะคนเจ็ดสิบคนเจ็ดสิบล้านคนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะครับเขามองในเชิงโหราศาสตร์เขาบอกคนหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้บอกว่าดวงถึงฆาตแต่สามารถทำให้ไม่ถึงฆาตบาดเจ็บเล็กน้อยได้ไหมได้นะครับคนหนึ่งคนถ้าดวงคุณว่า ถึงขั้นว่าดูละดวงจะต้องถึงฆาตดวงจะต้องประสบอุบัติเหตุคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ไหมได้ถ้าคุณทำเป็น มันเป็นยุทธศาสตร์และเป็นเป็นยุทธศิลป์เหมือนกับเราขับรถไปไหนขับรถไป บอกว่าข้างหน้ามีเหวเรารู้อยู่แล้วมีเหวเราก็ต้องมีวิธีอื่นที่จะไป นะครับหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นทำได้ไหมทำได้ผมเรียนย้ำว่าสามารถทำได้เป็นเรื่องปกตินะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาแต่มันมียุทธวิธีในการทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับส่วนเรื่องประเทศ นะ ในหลักโหราศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้นะครับโหราศาสตร์เปลี่ยนไม่ได้แต่ประเทศมีคนเจ็ดสิบล้านคนในเชิง ยุทธศาสตร์ยุทธการและยุทธวิธีสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ไหมได้ บางคนอุ้ยคุณเป็นใครทำไมสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้เป็นหลักทฤษฎีพื้นฐาน ผู้นำเป็นทฤษฎีภาวะผู้นำตะวันตกบอกเลย leadership เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมฮะ leadership ถ้ามี vision และสามารถดำเนินการเรื่องของ mission ได้หรือมีวิสัยทัศน์และภารกิจได้ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ผู้นำ จะต้องมีความสามารถมองเห็นอนาคตและสามารถนำพาองค์การ เข้าสู่อนาคตให้ประสบความสำเร็จได้นี่เป็นทฤษฎีของฝรั่ง นั่นหมายความว่าอย่างไรสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นผมเคยเรียนย้ำเมษาพฤษภาตอนนี้ โหรบินพินโยนะครับซึ่งเป็นโหรที่เก่งนะครับบอกว่านู่นเนี่ยนะฮะมิถุนากรกฎายาวกันหนักเลยถึงขั้นนองเลือด มีความเป็นไปได้ไม่นองเลือดมีความเป็นไปได้สูงมากๆสัญญาณทางการเมืองล่าสุด คือการเผาบ้านมินเนี่ยน นะครับหลังจากที่มีการเจรจาเกิดขึ้นอย่างที่ดร.อานนท์บอกมีการเจรจาเกิดขึ้นไหมจริง ผมยืนยืนยันเลยมีการเจรจาเกิดขึ้นด้วยการส่งสัญญาณไม่ต้องใช้คนไปเจรจาด้วยซ้ำไปบอกมีการเจรจาเขามีการเจรจากันแต่การเจรจาผลที่ออกมาก็คือเผาบ้านมินเนี่ยน นะครับสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้มันจะเกิดความรุนแรงเผานั่นคือไหมเพลิงมันบังเอิญตรงกันตรงกับโหรพินโยบอกไว้ว่าจะมีการเผากรุงเทพเกิดขึ้นและผมเรียนว่าไม่ใช่แค่เผาอย่างเดียว ถ้ารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ หลังจากวันที่หกเมษายนคือวันจักรีไม่สามารถดำเนินการได้ชัดเจนหลังจากนี้ไปคอยดู ไม่ใช่ นะแค่พฤษภาทะเลเพลิง จำได้ผมเคยเรียนไว้เขาพูดถึงพฤษภาทมิฬนะ ทหารต้องมาฆ่าประชาชน ยัดตู้คอนเทนเนอร์แล้วเอาไปทิ้งน้ำ โหรพิญโยพูดแบบนั้น โหรพิญโยมองถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเชิงสถิติเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นหมายความว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีความพยายามจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่กลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองง่ายมาก <coughs> นะครับอาจารย์ผมสอนอยู่เสมอนะ การจะรู้การเมืองต้องรู้อย่าง ครบถ้วน และต้องมีความรู้ในทุกมิติ นะครับเขาเรียกว่าครบเครื่อง ครบเครื่องต้องโหราศาสตร์ต้องเป็นทฤษฎีต้องเป็น นะครับพฤติกรรมต้องชัด นะครับการข่าวต้องแม่น สี่ประการเนี่ยนะเป็นหลักที่สำคัญเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนำทฤษฎีมาจับแล้วมาดูสถิติ มันจะมีวิธีหนึ่งที่เรียกว่าวิธีแก้ไข นะครับ คุณส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนมาโดยตลอด สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย มีทางเดียว เอาเถอะใครจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ผมท้าเลยมีทางเดียว ทางเดียวเท่านั้น ส่วนเขาจะใช้เวลาไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ย คนมีอำนาจเขาพิจารณาเอง แต่มีทางเดียวในเชิงงานสังเคราะห์คือต้องใช้ยุทธการไตรรงค์ นะครับตอนนี้จังหวะมาในระหว่างโควิดเข้ามาแพร่ระบาดเนี่ยมันมีจังหวะไหมยังไม่มี มันต้องรอรอเวลายังไงฟันธงยังไงก็จำเป็นต้องใช้ นะครับเพราะยุทธการไตรรงค์เป็นทฤษฎีทางการเมืองที่แก้ปัญหามาตลอด แปดสิบเก้า ปี ซึ่งหักล้างเปลี่ยนแปลงทฤษฎีอื่นๆทั้งหมด และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนี้ นะครับ เป็นทฤษฎีที่มีตัวแปรต้น ตัวแปรตามไล่มาตามลำดับและจะมียุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธีตามลำดับและจะมีกระบวนการในการทำปัจจุบันอยู่ในกรอบของมันมันอยู่ในกรอบของมันที่จะเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดตอนนี้ต้องรออะไรรอเวลา นะครับเหตุการณ์จะเกิดความรุนแรงเกิดการจลาจลกลายเป็นสงครามกลางเมืองเกิดการปะทะกันไหม ผมฟันธงเลยเหมือนโหนพินโยอ่ะเป็นไปได้สูง แต่ฝ่ายไหนจะชนะผมฟันธงเช่นกัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนส่วนจะชนะอย่างไร วิธีไหน โปรดติดตาม ตอนต่อไป ถ้าท่านต้องการดูการเมืองแบบลึกซึ้ง ซับซ้อน สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศิลป์ยุทธวิธีที่มีศิลปะ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพ้อ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำ เกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน